That's gay.
No way.
It's okay, I've got you.
อย่าเข้ามาใกล้กูเดี๋ยว แม่งเลย เฮ้ย คลิปนี้จะเป็นการสอนลง mod ของ RE4 Remake แบบละเอียดเลยนะ เพราะว่ามีคนขอมาก็จัดให้ ที่จริงผมทำคลิปสอนไปแล้วแหละ แต่ว่า เลือกที่จะไม่ลงนะครับ เพราะเห็นมีคนเขาทำเยอะไง แต่เขาอาจจะสอนไม่ละเอียดหรือเปล่า ก็เลยยังมีคนมาขออยู่ก็ได้ ผมจะสอนให้แบบละเอียดเลย สิ่งที่เราต้องใช้มีแค่อย่างเดียวเลยครับ ก็คือ Mod Manager คือ mod นี้ แต่ก็จะมี mod บางตัวที่ต้องใช้ควบคู่ไปกับ RE Framework นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะขึ้นเตือนอยู่แล้ว อย่างเช่น mod bar เป็น mod เลือดอะ Health bar Heather มาจากไหนพี่ ไม่ใช่ไม่เป็น heal เขียนไงวะ อ๋อ L ขาดตัว L ใช่ ลืมขาดตัว L ปะ heal ไม่ใช่ตรงนั้นพี่ นี่ อันนี้นะครับ พอเรากดโหลดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นบอกเลยว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง เห็นไหม มันจะมี IE Framework กับ IE Framework Direct 2D แม่จะเผลอหลุดพูด IE4 ตลอดเลย นะครับ มันจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาอย่างนี้ ซึ่งทำให้รันสคริปต์ไอ้พวกหลอดเลือดอะไรพวกนี้ขึ้นมา แต่วันนี้เราไม่ได้เจาะลึกลงตรงนี้ แต่จะบอกเกริ่นไว้ก่อนว่ามันต้องใช้ยังไงนะครับ ซึ่งวิธีใช้มันก็เหมือนกันเลยวิธีลงเหมือนกัน ก็คือโหลดอันนี้มาแล้วก็ลากใส่ Mod Manager นะครับ เหมือนกันเลยแบบนี้เลย นะครับ แต่ตัวอย่างวันนี้จะเป็น นี่ จะเป็น2อย่างนี้ ก็คือเป็น mod ชุดตัวละครกับตัวละคร Ada วันนี้เราจะมาเป็น Ada กัน แล้วก็มีแอนิเมชันของ Ada ด้วยนะ จะบอกให้ เพราะมันเขียนว่า Playable Ada with Animation ก็คือมีแอนิเมชันด้วย ไม่รู้ว่าแอนิเมชันมันเหมือนจริงหรือเปล่า น่าแอนิเมชันนี้น่าจะเอามาจาก ภาค4 Original หรือไม่ก็2 Remake แหละ ผมจะโหลดใหม่หมดเลยนะครับ ผมจะไปพร้อมกับคุณผู้ชมเพื่อความละเอียดที่สุด อ่ะ หลังจากโหลดเสร็จแล้วก็มาขั้นตอนการลงนะฮะ ลาก Mod Manager มา แล้วก็แตกไฟล์นะ เอ้ยอย่าเพิ่งแตกไฟล์ สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาครับ หลังจากนั้นลากมันเข้าไป กดคลิกขึ้นมาครับ แล้วก็แตกไฟล์ ไม่เร็วนะ ไม่เร็วไปเนาะ แล้วกดลบ โอเคนะ ไม่เร็วไปนะ ตามทันนะครับ หลังจากนั้นให้เราเปิด Mod Manager ขึ้นมา เห็นไหม ตามทันนะครับ Mod Manager อันนี้นะ หรือเราจะสร้าง shortcut ขึ้นมาก็ได้แบบผมแบบเนี้ยเนี่ย ผมสร้าง shortcut ขึ้นมาแบบเนี้ย ก็คือกด print เนี่ย print to start หรือจะสร้าง desktop ก็คือแบบว่าอยู่ไหนวะ นี่ไง เนี่ยส่งไปที่ desktop นะครับ สร้าง shortcut ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะ โอเคนะ ผมสร้าง shortcut ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คืออยู่ตรงนี้ นี่คือ mod บรรดา mod ที่ผมเคยลงไปนะครับ วันนี้เราจะมาลง2 mod นี้ก็คือ mod Ada ก็ลากลงไปเลย เห็นไหมมันบอกว่ามีอยู่แล้วนะ เขียนทับไปเลย โอเค แค่นี้เอง เรียบร้อยครับ ถ้าเป็น RE Framework ก็ลากเข้ามาใส่เลยเหมือนกัน เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม มันจะขึ้นมาแล้ว RE Framework นะครับ เนี่ย Health Bar อะไรเงี้ย ก็โหลดมาแล้วก็ลากใส่เข้าไปได้เลย ง่ายๆแบบนี้เลยครับ แต่วิธีกรณีที่แบบว่ามันจะมีกรณีที่แบบเขียนทับกันใช่ไหม เราก็ต้องมาดู เนี่ย อย่างอันเนี้ย เห็นไหม เห็นไหมมันแดงขึ้นอย่างเงี้ย ก็หมายความว่ามันทับกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปิดอันนึงก่อน อย่างเช่น เราอยากจะใส่ชุด Ada สีดำ เราก็ต้องปิด Ada ชุดสีแดงนะครับ แล้วก็มาเปิด เห็นไหมมันก็จะขึ้น run ตรงนี้ แค่นั้นเองครับ มันจะ install ให้ ขึ้น run อะไรล่ะ <laughs> กดปิด กดเปิด เนี่ยเห็นไหมได้หมดเลยครับ มันก็จะมาลงให้ ไม่ยากครับ ไม่ยากครับ มาผมไม่ปิดไอ้ mod ให้มันทับกันละโอเค mod Ada อยู่ใน Leon นะครับ เพราะว่าเราจะเปลี่ยน Leon เป็น Ada <laughs> ไม่งงนะ โอเค มา ทับอะไรอีก ทับ Leon Clean เหรอ ไอ้ clean นั่นมัน clean อยู่ไหนวะ ผมลง mod ไปเยอะนะครับ วิธีแก้ก็กด uninstall mod ออกให้หมดก็ได้ แล้วค่อยมาติ๊กใหม่ ง่ายกว่าเยอะนะ ไม่ต้องมาติ๊กอะไรเยอะแยะ ทีนี้เรามาเลือกกันครับว่าเราจะเอา Ada ชุดไหนดี ผมเอา Ada ชุดนี้นะ มันคือชุดภาค 6 อ่ะ โอเคครับ หลังจากที่เราติ๊กอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว mod ที่เราชอบอะไรต่างๆนานา ติ๊กแล้วเราดูว่ามันไม่ทับกันก็โอเคนะครับ เราก็กด run เกมตรงนี้ได้เลย หรือจะไป run ใน Steam ก็ได้นะ เหมือนเดิมที่ผมบอก มันเหมือนกันเพราะ mod มันเปิดไว้แล้ว กดปิดทิ้งไปเลยก็ได้ แดกเมมเหลือเกิน ไป เข้าเกมกันเลยดีกว่า นี่นะครับ เช็คง่ายๆว่าเกมเข้าแล้วหรือยังก็ดูจากหน้าต่างนี้เลย มันเป็นหน้าต่างของ RE Framework นะครับ มันก็จะขึ้นบอกพวกสคริปต์อะไรต่างๆนะครับ เนี่ยทำไมมันออกมา ออกมาได้ไง กลับเข้าไปเลยนะ กลับเข้าไป ออกมาได้ไงเนี่ย เฮ้ยมันออกมาได้วะ อ๋อมันตั้งได้แน่เลยเขาทำมาใหม่แน่เลยว่ะ น่าจะใช่นี่ไงมี left right ด้วย อ๋อเขาอัปเดตมาใหม่เลือก character โอเคเฮ้ยทำมาดีว่ะเฮ้ย เออทำมาดีทำมาดี หลังจากเราลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราให้เราเข้ามาดูที่โมเดลได้เลยว่ามันเปลี่ยนไปยังนี่ไงเปลี่ยนแล้ว อันน่าทรงผมที่ผมเลือกซะด้วย New Game สิครับรออะไร hardcore พอเดี๋ยวแม่ง save เดี๋ยวหลุด save เพลงจะดังไปไหนเนี่ย เอ้าค้างทำไมอ่ะ มันมี mod บางอันที่ผมเปิดแล้วมันทับกันแล้วมันเลยไม่ run เนี่ยผมเปลี่ยนชุดมานะครับผมลองเปลี่ยน mod ดูมันอาจจะค้าง เนี่ยตอนแรกลูอิสมันจะเป็นอีกชุดหนึ่ง นี่ผมปิดหมดเลยเนี่ยเฮ้ยลีออน โอเคปิดหมดเรียบร้อยฮะ ชุดเกาะก็ โอ้โห That's gay พยายามสมมติถ้าใครจะลงแอนิเมชันนะคือ uninstall ทั้งหมด ออกก่อนนะแล้วค่อยมาติ๊กเปิดทีละอันจะได้รู้ว่าอันไหนมันทับกันอันไหนมันดูแล้วน่าจะ ส่งผลทำให้เกมไม่ run นะครับ มา hardcore ไปเลย เอ้า error อีกอ๋อ คุณผู้ชมผมนึกออกแล้ว Fatal Melee มันเตะมันทำให้เตะได้เลยใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เราโหลด mod เอดาอยู่ mod เอดามันจะมีแอนิเมชันเฉพาะตัวใช่ไหมเออว่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยหลุดมันก็เลยไม่ run งั้นก็ต้องไปปิดแอนิเมชันนะครับ แอนิเมชันอยู่ไหนวะ อยู่ใน iFramework ปิดไปเลย ลืมโทษโทษเอาเปิดไหม ตอนนี้ต้องได้แล้วล่ะ นั่นไง ได้แล้ว skip ไปเลยครับ น่ารักจัด นี่ถ้าเดินผู้หญิงเหรอเนี่ย ไปเราจะไปหมู่บ้านอะไรติดตูดกูวะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ ฮัลโหล ทุเรศ เดี๋ยวไปหาที่ save ก่อนนะเดี๋ยวจะไป โหลดอีกอันนึงมา เปลี่ยนกันมาชุดนี้แทนครับผม ดูอ้าวลูกตาเป็นอะไรวะ แต่มันเถอะไม่ค่อยได้มองลูกตาอยู่แล้ว อ๋อ ดูดีกว่าไหมเนี่ยดูท่าดิ เอ้ย นี่มันท่าเอด้าชัดๆเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเสียงมันเอาเสียงเอด้ามาใส่ด้วยปะเนี่ย เฮ้ย ยังเจ๋ง เสียงบทพูดยังเป็นลีออนอยู่ ถ้าเปลี่ยนเสียงเป็นเอด้าด้วยก็จะโหดเกินไป เฮ้ย เอ้ยถ้าเตะแบบเอด้าว่ะเฮ้ยอย่ามาทำร้ายกูนะ เฮ้ยอ้าว ไม่ได้ใส่ Big Smoke กูใส่เจ๊กป่ะ ไอเวน โอ้ย เฮ้ยเก็บอะไรเราไม่ได้เก็บ โอ้ว้าว ยังเจ๋ง โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวนะ อันตรายเดี๋ยว Big Smoke มันมาไม่ใช่ Big Smoke Shrek อ้าว Shrek เดี๋ยว Shrek เฮ้ย อ้าว Shrek คุยกันก่อนเพื่อน คุย เราจะไปหาลีออนกันเพราะฉะนั้นกูรีบอ่ะอย่าเพิ่งมายุ่งกับกูนะ กูรีบอ่ะ นะอย่าเพิ่งมายุ่งนะขอร้องละ ทางนี้เป็นทางลัดนะครับทางลัดสำหรับคนบินได้ ใครบินไม่ได้มันลัดมาไม่ได้นะเอาเดี๋ยว โอเคมันไม่โหลด เกมนี้มันใช้วิธีประหยัดทรัพยากรเฮ้ยก็ทุกเกมแหละประหยัดทรัพยากรในการไม่โหลด ไปถึงแล้วค่อยโหลด
2 hours later.
Get the ladder.
โอ้โห
Okay.
ถามจริงอ๋อ หลังยอกแล้วมั้งไงด้า จริงๆพี่ไม่ได้ใช้บันไดละ เอาใช้ก็ได้ มันเริ่มเกิดเลยทุย มาถึงฉากในตำนาน เล่นมาตั้งนานเพื่อดูฉากนี้เลย
No way.
It's okay, I've got you. Hey, trust me.
เชื่อมึงก็บ้าแล้ว ดูไซส์ด้วย
Thanks.
I'm sending you the coordinates for the extraction point. Make your way there, and don't let anything happen to be.
อย่ามาใกล้กู อย่า มาใกล้กูอย่า <laughs> เอา ผลักกูเฉยเลยเฮ้ย
Leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off.
And you cannot save me.
จะช่วยแบกหรืออะไร <laughs> มาเถอะแอสลีย์ปะเอ้ยเจลีออนปะเสียเวลาคุยว่ะ โอเคครับ ก็ขอจากลากันเท่านี้นะครับสำหรับการสอนลงม็อด RE4 Remake นะครับ แบบละเอียดเลย หวังว่าคุณผู้ชมจะทำกันได้แล้วก็ ขอให้สนุกนะครับกับการเล่นม็อด สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ได้เลยผมตอบอยู่แล้ว นะครับ ถ้าผมไม่ตอบก็ทัก Discord ง่ายสุดนะครับเพราะผมเล่นคอมอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ IG ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ เหมือนเดิมครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะซับจะถึงพันละถึงพันเมื่อไหร่เดี๋ยวว่า ไปแจกเกมสักเกมหนึ่งราคา1,000ไปเลย ใจปั้มปะล่ะ บ๊ายบาย พันเดียวมันปั้มตรงไหน